สัตว์เอ้ยไม่มีหนุ่มหล่อเลยอ่ะอะไรวะ โอ้โอ้ my god โอ้โอ้กล้ามแน่นโอ้โอ้ my god โคตรหล่อโอ้โอ้โอ้ my god
ของแบบนี้ถ้าฉันเอาจริง
ว้าว
แค่นาทีก็เสร็จแล้วอีกจอก
ว้าวหนุ่มหล่อโอ้โหกล้ามซิกแพคนี่เป็นบึกเลย
เอาละกลับบ้านไปกินชูครีมดีกว่า ชูคือชูของชูครีมอ่ะ ฉันควรดึงหรือผลักดีนะ เอ๊ะใครนะ
ต่อยกูทำเหี้ยอะไร
อืม ใคร ฉันจะส่งพวกแกทุกคน ไปลงนรกอเวจีซะ
พูดอะไรให้มันน่าขำนะฮะจงรับพลังอเวจีปล่อยไปไปใส่แว่นเหงาคมพลัง
ของแบบนี้ กระจอก
จำได้ยังไงกัน เดี๋ยวมึงมาเล่นนี้อะไรรอบตัวกูวะเนี่ย เฮ้ยเอาล่ะเรื่องแบบนี้ล่ะ เฮ้ จะยังไงก็เธอเป็นพื้นๆน่ะก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงตัวฉันอยู่แล้ว เออ เออ เออเออเออยอมเลยจ้ะ
คราวหน้าถ้ามาอยู่กับครอบครัวของฉันอีก ฉันจะเกย์แน่
ให้เสียงโดย จี เอส เอ็ม ดอท ที เอส และขอบคุณที่มีคนมาช่วยพาด้วยนะครับ